ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครับสำหรับค่ายรถยนต์อย่าง Nissan นะครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 36 นะครับที่ได้มีการนำเอาเทคโนโลยียนตรกรรมรุ่นใหม่ Nissan Juke นะครับเป็นรถยนต์ขนาดกระทัดรัดประเภท Compact Sport Crossover มาจัดแสดงเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มคนรุ่นใหม่ และก็ยังมีการนำเอาแคมเปญสินเชื่อรถยนต์มานำเสนออย่างมากมายด้วยนะครับเราจะไปตามรายละเอียดพร้อมกันนะครับกับรายงานของคุณชัชยาธนีสันครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถดีไซน์สุดเท่รูปลักษณ์ที่ทันสมัย มาพร้อมกับฟังก์ชันดีๆครบครัน ตอบสนองการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ต้องไม่พลาดกับคันนี้ค่ะ Nissan Juke นั่นเองค่ะ Nissan Juke ใหม่ รถยนต์ขนาดกระทัดรัดประเภท Compact Sport Crossover ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Bold and Futuristic Design เพิ่มความดุดัน เสริมความสปอร์ตด้วยไฟ LED รูปทรงบูมเมอแรงแชปล้ำสมัยเฉียบคมด้วยกระจังหน้า กันชน และชุดแต่งโครเมียมรอบคัน ด้านหลังกว้างขวางสามารถบรรทุกสิ่งของจำเป็นได้ ไม่ต่างจากรถขนาดใหญ่ส่วนเรื่องฟังก์ชันก็ถูกพัฒนาตอบสนองการใช้งานเต็มรูปแบบ ตัวช่วยการสื่อสารขณะขับรถด้วย Easy Talk จอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเปลี่ยนเมนู และแสดงผลบนหน้าจอทันทีหากรถมีปัญหา ทั้งยังใส่ใจความปลอดภัยเต็มขั้นด้วยถุงลม 6 จุดรอบคัน ทำให้มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยทุกการขับขี่ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น Nissan ยังตอบสนองทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งรถขนาดเล็ก กลาง และใหญ่ ครอบคลุมทุกการใช้งาน ทั้ง Nissan เทียนา Nissan ซิลฟี่ Nissan NP และ Nissan อัลเมร่าโดยมาพร้อมกับแคมเปญใหญ่ ช่วยให้สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan ได้ง่ายขึ้น
ตอนนี้ Nissan เรามีอยู่ที่ 5% เท่านั้นเอง ซึ่ง เราจะใช้ไปจนถึงสิ้นสุดงานมอเตอร์โชว์นะครับวันที่ 5 เมษายน แล้วก็หลังจากนั้นก็คงต้องปรับขึ้นเหมือนกับสถาบันเงินอื่นๆนะครับ นอกจากนั้นก็เรื่องของดอกเบี้ย ตอนนี้ก็ถือว่าดอกเบี้ยลงมาต่ำมากนะครับ ต่ำกันจนถึง 0% เนี่ยก็คือไม่มีดอกเบี้ย หรือว่าบางรุ่นที่อาจจะเป็นรุ่นที่ฮอตหน่อย ดอกเบี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึง 2% ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดใจมาก แล้วก็เรื่องของฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเกือบจะเป็นมาตรฐานไปแล้วนะเพราะว่าเป็นอะไรที่ช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายในช่วงที่ออกรถนะครับ
สำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหารถยนต์คู่ใจ ก็สามารถแวะเวียนไปได้ที่บูธ Nissan ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 36 ที่เมืองทองธานีหรือโชว์รูม Nissan ทั่วประเทศค่ะ
เคยคิดว่า